อืม
โอ้ปะ เขาเอื้อนว่าเห็ดอีหยังล่ะฮะน่ะ
เห็ดหัวแดง
เฮ้เห็ดหัวแดงซะบ่
งาม
โอ้คุณน่ะ
เลยเอา
อืม หลาย
อืม
นี่ครับพี่น้องครับเห็ดหูหนูครับ
แม่ว่าแล้วหญ้าให้งัวที่บ่ เที่ยงมันบ่ายแล้ว
สวัสดีครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดนะครับ โซ่เห็ดดู
อืม
โอ้ปะ เขาเอื้อนว่าเห็ดอีหยังล่ะฮะน่ะ
เห็ดหัวแดง
เฮ้เห็ดหัวแดงซะบ่
งาม
โอ้คุณน่ะ
เลยเอา
อืม หลาย
อืม
อันนี้ก็ต้นมะขามป้อมเด้อพี่น้อง มีหมากอยู่ครับพี่ครับหมากมะขามป้อมครับ อืมมะขามป้อมดกดกพี่น้อง พุ่นน่ะ
ไหน
อืม
อืม
พุ่นไปเอาพุ่น
นู่น นี่
มันฝนตกแห้งฝนตกใส่ให้มันนี่ เป็นไง นี่
นี่เอียง
เอ้า
เฮ้ยดิ
เฮ้ย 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 พวกออก อยู่พุ่นก็มี
ฮะ
โอ้
พุ่นอ่ะ
เจ็ด พุ่น พอไปเอาไปดอกให้ไม่พุ่น ใหญ่คือ
โอ้ย นี่ครับ เห็ดหูหนูครับ ตามธรรมชาตินะครับ
อืม
นี่เห็ดหูหนู
มันหมองตีนนี่คิดเอาแม่คิด
นี่เอาเก็บเอาเร็ว
เห็ดหูหนูขาว นี่
หูหนูดำอันนี้นะ
หูหนูขาวเลยหูหนูดำ
อืม
เอามาโชว์กล้องดู
อืม เห็ดหูหนูดำ
อืม โอ้
นี่ครับพี่น้องครับ เห็ดหูหนูครับผม เนี่ย
เนี่ยเห็นยังเนี่ย
เห็ดหูหนูธรรมชาติ
เนี่ย
นี่เห็นยัง
เห็ดหูหนูธรรมชาติ
เห็ดไปเบื่อบอก
อืม
ลูกไก่เด้
ไป
หน่วยเน่าๆนี่แม่
ไป
บักพร้าวคือบักตาลล่ะนี่
ก็
น้ำตาล
ค่ะ
เอาในมันมาปลูก เอาหมากมาปลูก
เอานั่นมันมากองไว้ฮะเออ
เออ
มันมากองไว้
พูนต้นนั้นใหญ่แล้ว มีต้นตาลพร้อม
ก็ กกบักตาล
หมาก ลิ้นไหม้นะครับ นี่ครับ เป็นพ่วงเป็นพ่วงอยู่นะครับ พุทธะอยู่ เทิง อีกยอดหนึ่งนะครับ อยู่ตรงเทิงหมดครับ ดกได้ครับ ต้นนี่
บักเดินเบิดแล้ว
เนี่ย มีหางมดแดงพร้อม อันนี้เลี้ยงมดแดงไว้พร้อมนะครับ เนี่ย เฮาบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับผม ต้นนี้มีมีห้างมดแดงอยู่ มีอยู่ห้างนั้นห้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ ปูนห้างหนึ่ง สอง สามนะครับ เนี่ยอยู่ต้นบักนาวก็มีอีกนะครับ ห้างมดแดง นะครับ บักนาวกับ บักนาวกับบักนาวไร่เม็ดนะครับผม นี่ ปลูกไว้พอได้กินนะครับผม <laughs> พอได้กินนะครับ สี่หาต้นนะครับผลครับ ต้นบักนาวนะครับ เนี่ย
มันนึงหัน
ลูกเครื่อง
มันก็ออกคือกัน ได้ปานนี้ทีละ
แม่บอกเรื่องอ่ะ
จะได้กินอิ่ม
ขึ้น สูง
น้ำของบ่ทันได้พอ ลงไปแต่หอดแต่ให้หน้าประตูนี่ มันบ่เต็มขั้นอยู่ ได้ ซุ่มนั่นยังบ่เจาะแจ๊ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดน้ำหมากนะครับ นี่
เฮ็ดก็แดง
เห็ด ลักษณะก็คล้ายๆกันกับเห็ดกอแหละครับ เพียงแต่ว่า
อืมนี่ดอกเห็ดกอ
นี่ครับ นี่เทียบเบิ่ง
เป็นใจเจาะ
เดี๋ยวนะ
มันเอาซ้ำซ้ำเด็กซ้ำลงเกิดโลด
อืม ดอกมันสิบางกว่ากัน
อันนี้เห็ดกอนะครับ ส่วนอันนี้เห็ดน้ำหมากนะครับ
โอ้โหแบบนั้นเนาะ
นี่ครับ
โอ้แบบตื่น
ลักษณะมันสีต่างกันอยู่เด้ครับ เห็ดน้ำหมากนี่มันสี มันสีเปาะง่ายนะครับ
อืม
เนี่ย
เห็ดกอนี่มันสิแข็งหาแนวกิน
ส่วนเห็ด เออ เห็ดกอมันสีแข็งเนี่ย เนี่ย ขนาดเนี่ย เห็นบ่ดอก ดอกที่มันแก่ ดอกที่มันเฒ่าแล้วนะครับ เนี่ย อุ้ย นั่น เรียบร้อย
ออก ดอกข้างต่อเด้อบัดนี้ลูกมาสิพา
เนี่ยอีก
ไปไล่ต่อ
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อ่า ที่คนสมัยโบราณเพิ่นเพิ่นสอนไว้นะครับเวลาไปเก็บเห็ดนะครับว่า ไอ้เห็ดที่มันกินได้กับกินบ่ได้เนี่ยมันเป็นจั่งใดนะครับ เนี่ย มันจะมีหนอนนะครับ สังเกต อย่างแรกเลยก็คือว่าคันมีหนอนจอนี่ก็คือว่ามันเป็นเห็ดที่มันกินได้นะครับ เนี่ยมันมีห้อยหนอนจอตาม ตามขาของมันนะครับ
ไหนตัว
ได้เห็ดกอสองดอก มันก็มันก็ต่างกันนี่แหละครับกีบมันนะ
อืม
เนี่ย เว้ย เนี่ย เบิ่งด้านหลังมัน เนี่ยอันนี้เห็ดเห็ดกอ เห็ดกอไอ้กีบด้านล่างดอกมันจะทีๆนะครับ ส่วนเห็ดน้ำหมากมันจะห่างๆนะครับ
ติอยาก
เนี่ย แล้วก็ แตกเปาะง่ายกว่านะครับ แล้วก็ เกิดดูเกิดดีพร้อม
อืม เกิดดุ มันเกี่ยวกับข้านเก็บมื้อวานนี่เขียนอยู่
เสร็จแล้วเราก็ พอล้างเห็ดแล้วเราก็จะเอามาแกงนะครับพี่น้องครับ
ลงทำไม อ้าว คุ้มทะเบียนที่ได้แหละเนาะ มา กินเลย นี่เขาก็ได้นั่นก็สาม คือ เขาโอ้ชื่อหัวหุ้งเขาแล้วก็ แล้วก็เขาหุงอีก เรียบร้อย
เอาน้ำปลามาปรุงเอาบัดนี้
โอ้ยคิดคิดใส่น้ำปลาจะใส่น้ำปลาจะซ่อน
อืม
อืมก็ดีแล้ว
ใส่น้ำปลาผมบ่ใส่ปลาแดกบ่
อืม
โอ้ยเขาเศร้ากินกันแล้วประเดี๋ยว
แม่บ่ใส่ปลาแดกแล้วแม่ใส่แต่น้ำปลา
กินน้ำปลาแล้ว
พ่อหน้าอามันแซ่บ
อืม
ส้ม
มันว่าต้นนี้อยากสมมันละ เด้อเอาอีตู อืม
ดองเนาะต้นสม
อัน
ผมอีก
บัว
มันหลาย กินอิ่มแล้วให้ขึ้นมากินอีก นี่จะถ่ายกิน บุฟเฟ่ต์ ถ่ายกินบุฟเฟ่ต์ ต้นไม้มันบ่ขึ้น